ตัวหนึ่งไปดูค่ะตัวนี้ไม่ได้มาในโอ่ง
คุณอย่ามาสะกิด อย่ามาสะกิดตัวสิ
ไม่ได้มา อยู่บ้านเลขที่นี้นะแปดหกทับห้า
เออ เออ
มาบนหลังคาค่ะตัวนี้
อืม
เจ้าของบ้านแบบแทบจะโห หัวใจวายค่ะ เพราะว่ามันอยู่บนเขื่อนู่นน่ะ
โอ้ยตัวใหญ่มาก โห แต่ละตัวเฮ้ยบ้านเรามันทำไมมีงูเยอะเงี้ย
มันพาดอยู่บนโห
ฮะ โอ้โห โอ้โห เออ
แล้วเจ้าของแกแทบจะเป็นลมจับเลยนะคะชื่อว่าคุณที่คำพรค่ะอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่นะคะก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยกระบี่พิทักษ์
งูเยอะจริง
ประชานะคะมาช่วยจับตัวใหญ่มาก
อืม
นะ เออแกบอกว่าแกเดินเดินอยู่หลังบ้านต้องตกใจสุดขีดหัวใจแทบจะวายเพราะว่างูมันโผล่ห้อยลงมาจากหลังคานะคะ
อืม
แล้วก็วิ่งตาลีตาเหลือกออกจากบ้านบอกเพื่อนบ้านว่าตามกู้ภัยให้หน่อย
อืม
เออสงสัยมันจะลอดตาข่ายออกมาจับหนูในบ้านเรือนเนี่ยแหละว่างั้นนะคะเพราะว่าแถว้แถวหลังบ้านเนี่ยจะมีวัด
โอ
วัดน่าจะมีสระเออเป็นสระอยู่ในวัดน่ะไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่สระอะไรเงี้ยหรือเปล่า
โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เนาะ เออ แล้วงูปักใต้นะเป็นงู
เออตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
ตัวใหญ่มาก
ไซส์บิ๊กบิ๊ก
ใหญ่เนาะ
อืม ใหญ่แล้ว
งูตายนี่ใหญ่มากนี่แต่ละตัวนี่เข้าใจว่ามันมีอาหาร
อืมยังไม่ตะ อาหารดี
มีอาหารใช่ไหม้
โอ อาหารอุดมสมบูรณ์
ในส่วนยางพาราในส่วนปาล์มน้ำมันนะล่ะ
ค่ะ
เออ
อ่ะ
โอ้ย
เอาละ สามตัวแค่นี้คุณกำภูก็นอนไม่หลับแล้ว
สามตัวบนนะฮะท่านผู้ชมครับ
<laughs>